สวัสดีครับ กี้การช่างวันหยุดนะครับ คลิปนี้จะมานำเสนอตัว AI นะครับที่ คลิปก่อนหน้านะครับลงในการทำหลังคาส่วนต่อขยายโรงรถนะครับ ที่ผมทำคลิปเสร็จไปแล้วแล้วลงให้ดู ตัวหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่าตัวนั้นเนี่ยผมใช้ AI ในการช่วย แนะนำนะครับคำนวณแล้วก็วิเคราะห์แบบที่ผมออกแบบนะครับ ซึ่งวันนี้จะมานำเสนอตัวคลิปนี้แหละฮะที่จะบอกว่าเราทำยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือ เริ่มแรกเราก็วาดแบบในกระดาษก่อนใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัว แบบจากกระดาษให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ตัวแบบนะครับก็จะเห็นทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านบนของหลังคานะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดในการ ใช้ AI นะครับ คือ AI ตัวนี้ต้องบอกก่อนเราใช้ตัว Generative AI Technology นะครับ ซึ่งผมใช้ตัว chatgpt นะครับ เป็นเวอร์ชันที่เสียตังค์นะครับ ตัว ผมใช้ตัวเวอร์ชัน 4.5 แล้วนะครับ ทีนี้โอเคตามแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า prompt ที่ผมเขียนเข้าไปเนี่ยจะเขียนว่าอย่างไงบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับตัว Generative AI สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ prompt นะครับ จากภาพเนี่ยเราจะอธิบายลงไปใน prompt ให้ละเอียด แล้วเราต้องการอยากจะให้เขาวิเคราะห์อะไรก็เขียนลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู prompt กันเลยครับ โอเค ตัวนี้นะครับเป็น prompt ที่ผมเขียน ขึ้นมานะครับ ก็คือ เราจะเห็นว่า เริ่มต้นเนี่ยก็มีการระบุนะครับว่าตัว AI เนี่ยเป็น action อะไร acting อะไรนะครับ อยากให้ช่วยวิเคราะห์แบบจากภาพ reference นะครับ ซึ่งเป็นการทำหลังคาส่วนต่อขยายโรงจอดรถ โดยภาพมี2 section นะครับ คือเราพยายามเขียนอธิบายให้ ค่อนข้างละเอียด ในระดับหนึ่งนะครับ เท่าที่เราจะทราบนะครับ แล้วก็ อยากให้เขา ให้ AI ช่วยวิเคราะห์พร้อมหาคำตอบตามหลักวิชาการของวิศวกรรมโครงสร้าง นะครับ Static Mechanical Engineering ตรงนี้นะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครมีพื้นฐานทางด้านวิศวกรรมอยู่แล้วก็สามารถที่จะใส่ หรือจะเอาหลักการอะไรก็ได้นะครับ ลองใส่เข้าไป นะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือรายละเอียด ผมมีทั้งหมดอยู่ 14 ข้อนะครับ ตรงนี้เนี่ยท่านใดจะพร้อม จะ pause วิดีโอแล้วก็ Copy แล้วก็ไป เขียนพร้อมตรงนี้ตามก็ได้ไป adapt ไปปรับ ไปเพิ่มเติมตรงไหนก็ได้นะครับ ข้อ 1 เลยก็หลังคาออกแบบให้รับแรงเท่าไหร่นะครับ โดยทั่วไปก็ 30 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ แต่ผมเขียนเป็น 35 หรือใครจะเอา 50 ก็ได้นะครับ แล้วแต่ เป็นหลังคามุงด้วยเมทัลชีตหนาเท่านี้นะครับ 0.3 จากภาพ reference นะครับ ด้านข้างเราระบุระยะให้เขาด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเขาจะวิเคราะห์จากภาพได้เลยนะครับ แต่เพื่อความ ถูกต้องนะครับ แม่นยำเราก็ระบุให้เขาไปเลย นะฮะว่า AD เท่าไหร่ AB เท่าไหร่ เสา BECF เท่าไหร่ มีขนาดยาว สูงเท่าไหร่นะครับ เรา ตรงข้อ 3 นะครับ พิจารณาพิเศษตรงจุด A มีความต้องการให้ไม่มีเสารับนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยถ้ามีเสารับเนี่ยเวลารถที่ถอยเข้ามามันจะ ค่อนข้างอันตรายนะครับ มันจะชนกับเสาเลยนะครับ เราจึงตรงนี้จึงต้องไม่มีเสานะครับ จึงออกแบบคาน AB ให้เป็น cantilever beam นะครับ ซึ่งกลับไปดูรูปภาพเนี่ยเราจะเห็นว่า ตรงจุด A ตรงนี้ไม่มีเสารับนะครับ โอเค ทีนี้กลับไปดูตัวพร้อมของเรานะครับ ต่อมานะครับข้อ 4 เราก็ระบุ ขนาดของเหล็กนะครับ ว่าเป็นเหล็กขนาดเท่าไหร่มีความหนาเท่าไหร่นะครับ ทั้งคานทั้งเสา แล้วก็รวมถึง เรายังไม่ทราบระยะใช่ไหมครับ เราก็ให้เขาวิเคราะห์คำนวณระยะออกมาให้เราก็ได้นะครับ อย่างเช่น ระยะของจันทันแล้วก็ระยะของแปสำเร็จนะครับ ควรจะมีระยะเท่าไหร่ เราก็ระบุไปนะครับ จันทันใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่ และแปสำเร็จหนาเท่าไหร่ หลังคาเมทัลชีตหนาเท่าไหร่แบบนี้ครับ ทีนี้โอเคเรามาถึงข้อข้ามมาถึงข้อ 8 นะครับ ผมก็ให้หาน้ำหนักทั้งหมดนะครับของหลังคานี้ อย่าลืมว่าเขาเป็น AI เนี่ยเขาเข้าไปค้นข้อมูลได้ว่า ขนาดเหล็กกล่องที่มีความหนาเท่านี้ ยาวเท่านี้เนี่ยมันจะหนัก ประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งของพวกนี้เป็นค่าประมาณทั้งนั้นนะครับ ซึ่งพอถ้าวัดกันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากค่าประมาณมากนะครับ ซึ่งเราสามารถเอามา ดูแล้วก็ทราบได้นะครับว่ามันจะหนักเท่าไหร่นะครับ รวมถึงจำนวนหา คำนวณหาแรงและก็โมเมนต์ของทุกจุดอ้างอิงในภาพนะครับ คือตามหลักวิชาวิศวกรรมโครงสร้างนะครับ ก็ เรื่องของแรงเรื่องโมเมนต์ตามจุดต่างๆเนี่ยมีความสำคัญนะครับ เพื่อที่เราจะดูว่าตัวโครงสร้างของเรานั้นมันมีความแข็งแรง และมันสามารถรับแรงหรือโมเมนต์เหล่านั้นได้หรือเปล่านะครับ ก็ตรงนี้ท่านใดที่ อาจจะไม่มีพื้นฐานทางด้านนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะลองศึกษา เพิ่มเติมดูก็ได้นะครับ เดี๋ยว AI เขาช่วยคำนวณแล้วก็วิเคราะห์บอกเรามาให้นะครับ สุดท้ายเนี่ย ผมก็จะบอกว่า ให้พิจารณาดูว่าขนาดของเหล็กที่ใช้เนี่ยมันเหมาะสม แล้วก็เพียงพอต่อการรับน้ำหนักโครงสร้างและแรงลมตามมาตรฐานหรือไม่นะครับ เรากำกับไว้แล้วนะครับ และถ้าพิจารณาแล้วสามารถลดขนาดของเหล็กต่างๆ ตามจุดที่คิดว่าจะประหยัดได้หรือเปล่าก็แนะนำมาด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ยอยากให้ทำตารางเหล็กและวัสดุที่ใช้ทำหลังคาทั้งหมดแบบคร่าวๆนะครับ พร้อมกับไปหาราคาล่าสุด ประมาณลงในแบบให้เราด้วย เพื่อเราจะได้ทราบว่า โครงการนี้เราจะใช้ งบประมาณประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับราคาวัสดุ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเลยว่า ตัว Generative AI ตัว chatgpt เราเนี่ยเขาจะ วิเคราะห์ออกมายังไงนะครับ แล้วก็เริ่มเลยฮะ copy ตัว prompt นี้นะครับ แล้วก็ไปที่ chatgpt นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เราก็ paste ลงไปนะครับ paste ลงไป ทีนี้อย่าลืมนะครับ attach ตัวรูปภาพของเราลงไปด้วยนะครับ ก็คลิก add photo and file นะครับ พอเราใส่ภาพกลับเข้าไปใหม่แล้วเราก็กด ให้เขาคำนวณได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็รอผลลัพธ์นะครับ ก็ คำถามของเราออกมาก่อนนะครับ โอเค ข้อมูลเริ่มมาแล้วนะครับ โอเคครับ ข้อมูลมาค่อนข้าง เกือบครบตามที่เราถามหมดแล้วนะครับ แต่จุดที่สังเกตนะครับ หลังคาเมทัลชีตเนี่ย หนักทั้งหมดตั้ง 352 กิโลกรัม ผมคิดว่ามันเวอร์ไปนะครับ อันนี้น่าจะไม่ถูกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ เราสามารถที่จะบอก ได้นะครับ เช่นผมคิดว่า น้ำหนัก หลังคา ดู จะหนักเกินความเป็นจริง ช่วยวิเคราะห์ ช่วยคำนวณใหม่หน่อย แบบนี้ครับ ผมคิดว่าน้ำหนักหลังคาดูจะหนักเกินเป็นจริง แต่ว่าเขาเข้าใจแหละครับ ช่วยคำนวณให้ใหม่ด้วยนะฮะเดี๋ยวรอดู แล้วก็จริงๆแล้วตัว ระยะห่างจันทันกับแปรเนี่ยก็ไม่ถูกนะครับ เห็นไหมครับว่า AI จริงๆแล้วมันไม่ได้ถูกเสมอไปนะครับ แต่ว่าเราก็จะต้อง มี background มีพื้นฐานนะครับ แล้วก็รู้ที่จะลองปรับเปลี่ยนพูดคุยกับตัว AI นะครับผ่านทาง prompt นะครับ เห็นไหมครับ เขาคำนวณ Metal Sheet มาให้ใหม่อยู่ประมาณ 50 กิโล ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า หลังคา Metal Sheet ก็ไม่น่าจะหนักถึง 50 กิโลนะครับ น่าจะอยู่แถวๆ 20 กว่า แต่โอเคแหละก็ประมาณโดยประมาณนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็เป็น หลักการคร่าวๆแล้วกันนะครับ ในการใช้ตัว Generative AI ช่วยวิเคราะห์ตัวโครงสร้างนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยก็ ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรแล้วนะกันนะครับ อย่างเช่นแรงที่ J-Bolt รับเนี่ย หรือว่าแรงที่เสารับเนี่ยสามารถเปลี่ยน 3x3 ได้ ซึ่งเอาจริงๆผมก็คิดว่า 3x3 ก็พอนะครับ หรือพี่ช่างท่านใดที่มีประสบการณ์เนี่ย ก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ ว่าใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่หนาเท่าไหร่นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยสำหรับ เราชาว DIY นะครับที่อยากจะทราบ นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ AI เนี่ยช่วย ในการวิเคราะห์ ข้อมูล นะครับที่เราพออยากจะทราบได้นะครับ แต่ก็ต้องมีพื้นฐานความรู้พอสมควรนะครับ ในการที่จะเข้าใจว่าเอ๊ะสิ่งที่เขา ที่ AI มันบอกมาเนี่ยบางทีมันไม่ได้ถูกเสมอไปนะครับ มันก็ อาจจะ มโนหรือว่า คิดไปเองอะไรแบบนี้นะครับ ก็ อยากให้ระวังตรงนี้ด้วย จึง แนะนำว่าก็พยายาม ใช้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ แต่ว่าอย่ายึดติดความถูกต้องกับ AI มากนะครับ ในตอนนี้นะครับ เอาเป็นแนวทางวิเคราะห์ เพื่อที่จะ ทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แล้วก็มั่นใจในการที่จะใช้ทำงานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง บอกเขาหน่อยนะครับ ว่าระยะห่างจันทันกับแปเนี่ยมันไม่น่าจะถูกนะครับ แบบนี้ครับ เราก็เขียนไป โอเค เขาบอกมาแล้วครับ อย่างนี้เนี่ย โอเค ค่อย make sense นะครับ แต่ทีนี้ถ้า ต้องการ แข็งแรงมากขึ้น อยากใช้ จำนวนแป และ จันทัน เพิ่มขึ้น เป็น 5 เส้น ต้องวาง ระยะห่าง กันเท่าใด จริงๆกดเครื่องคิดเลขกันก็ได้นะครับ แต่ว่า อันนี้เราใช้ความสามารถของ AI แล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆผมคำนวณมาแล้วล่ะครับ ตอนที่สร้างจริงนะครับ ก็ผมก็ใช้ค่านี้แหละนะฮะ ก็คือตัว ระยะแปก็ประมาณ 0.55 นะครับ แล้วก็ ระยะห่างจันทร์ประมาณ 0.9 แต่จริงๆก็ประมาณ 0.85 ประมาณนี้ครับ ก็ อันนี้เราก็จะได้ข้อมูลมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ ทีนี้พอเรามั่นใจในข้อมูลแล้วเนี่ยเราก็ไป สั่งของนะครับ แล้วก็ ลงมือสร้างได้นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เราได้นะครับ แต่อย่างน้อยเน้นย้ำนะครับ เราต้องมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆพอสมควรนะครับ หรือว่ารู้จักพื้นฐานมันมาพอสมควรนะครับ แล้วถึงจะใช้ตัว generative AI นะครับ พวก chatgpt อะไรพวกนี้เขาก็จะได้ แนะนำข้อมูลออกมา แล้วถ้าเราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องเนี่ย เราสามารถให้เขา rethink หรือคิดใหม่ ออกมาให้เราได้นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ การออกแบบสร้างตัว โรงจอดรถเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ